สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันพุธที่ 30 พฤษภาคม 2555 อยู่กับคุณวรรณเย็นบุตร ดิฉันธนวรรณปันทโชติค่ะ
การประชุม World Economic Forum on East Asia คึกคักขึ้นทุกขณะนะครับหลังจากทางคุณองซานซูจีเดินทางมาถึงไทยเมื่อคืนนี้และเริ่มปฏิบัติในช่วงเช้ามีภารกิจทันทีนะครับภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้ารายการชั่วโมงธุรกิจก็คือรายการเก็บตกจากเนชั่นนะครับคุณองซานซูจีเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ศูนย์การเรียนรู้แรงงานพม่าในหมู่บ้านมหาชัยวิลล่าซอย
ค่ะ
9 จังหวัดสมุทรสาครซึ่งก็มีทั้งสื่อมวลชนในประเทศสื่อมวลชนต่างประเทศรวมไปถึงชาวพม่าที่ไปรอต้อนรับกันน่าจะหลายพันดีไม่ดีอาจจะถึงหมื่นคนก็ได้คุณธนวัลฮะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะบรรดาชาวแรงงานพม่านะคะ ที่ต่างเฝ้ารอองซานซูจีค่ะ เพื่อที่เขานั้นอาจจะมีโอกาสได้พูดถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการ
ครับ
นะคะ ให้กับทางด้านของตัวแทนนะคะ ของฝ่ายค้านอย่างองซานซูจีด้วยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่องซานซูจีนั้นเดินทางออกจากประเทศในรอบ 24 ปีเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยเชื่อว่าอยากจะเจอเธอนะคะ บรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้เลย ภาพเนี่ยคึกคักมากมายเหลือเกิน ผู้คนเนี่ยล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณองซานซูจีเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าคือลงจากรถนี่ก็ลำบากแล้วนะคะ เพราะว่ามวลชนเนี่ยต่างเฝ้ารอเธอนะคะ
ฮะ โดยเธอได้ขึ้นไปกล่าวปราศัยสั้นๆนะครับน่าจะประมาณสัก 10-15 นาทีบริเวณชั้น 3 นะครับของหมู่บ้านมหาชัยวิลล่าซอย 9 ที่เป็นศูนย์การเรียนรู้แรงงานพม่าด้วยนี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก 15-20 นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับพอปราศัยเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะเดินทางลงมาแต่ว่าตอนออกเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภารกิจหลังจากนี้ตกลงแล้วคุณองซานซูจีจะเดินทางกลับที่พักก็คือที่โรงแรมแชงกรีล่าเลยหรือไม่หรือว่าจะไปปฏิบัติภารกิจที่อื่นต่อกันแน่นะครับ
ค่ะ ส่วนการประชุม World Economic Forum นะคะ ก็จะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้ยาวไปจนถึงในวันมะรืนเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ประเด็นที่จะต้องหารือกันในหลายประเทศที่เดินทางมาพบปะพูดคุยทั้งภาคเอกชนนะคะ แล้วก็ได้เชิญตัวแทนจากทั้งภาครัฐนะคะ แล้วก็ตัวแทนจากทางด้านของ NGO ต่างๆเนี่ยมาพูดคุยหารือเนี่ย หัวข้อประเด็นหลักๆนะคะ เขาจะมีการหารือกัน 3 หัวข้อค่ะ คือเรื่องของการทบทวนรูปแบบของภูมิภาคสำหรับโลกยุคใหม่ที่จะเป็นการหารือเกี่ยวกับบทบาท แล้วก็รูปแบบการพัฒนาของอาเซียน ซึ่งจะส่งผลต่อการปรับโฉมหน้าเศรษฐกิจโลกนะคะ บทบาทของผู้หญิงต่อการพัฒนาการแก้ไขปัญหาความยากจน การสร้างงานไปจนถึงความเปลี่ยนแปลงในพม่าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่องซานซูจีจะมาหารือด้วยนะคะ และนอกเหนือจากนี้จะมีการหารือถึงความเสี่ยงในภูมิภาค ซึ่งจะมีการคุยถึงประเด็นต่างๆ การรับมือกับภัยพิบัติ อันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็บอกแล้วนะคะ ว่าจะใช้เวทีนี้แหละเป็นการระดมนะคะ ความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อที่จะป้องกันภัยพิบัติที่อาจจะ เกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียนนั่นเอง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร ความมั่นคงทางด้านพลังงานนะคะ แล้วก็นอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งคือการบรรลุความเชื่อมโยงในภูมิภาคครอบคลุมตั้งแต่การสร้างความเชื่อมโยงในด้านต่างๆ แล้วก็ลดความแตกต่างในภูมิภาคนะคะ การเดินทางมาประชุมจากทั้งตัวแทนของแต่ละประเทศรวมไปถึงบรรดาภาคนักธุรกิจเนี่ยในมุมเศรษฐกิจเนี่ยมีเรื่องดีๆเยอะแยะเลยทีเดียว
ใช่ฮะ
นะคะ อย่างในมุมของทางด้านนักวิชาการ ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ ดร.ธวัช พลวิชัยก็บอกเหมือนกันว่าการหารือพบปะกันในครั้งนี้นะคะจะทำให้หลายประเทศเนี่ยนะคะมองว่าเสถียรภาพทางการเมืองของไทยเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังเป็นกังวลกันอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้การเมืองบ้านเราเริ่มที่จะร้อนแรงแล้วนะคะ แต่เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จะใช้โอกาสนี้หารือในเรื่องต่างๆ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องพลังงานนะคะที่ตอนนี้เนี่ย บ้านเราเนี่ยถือว่ามีการบริหารจัดการที่หลายหลายคนเนี่ยนักวิชาการก็ดีภาคเอกชนก็ดีต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะบริหารถูกทางหรือเปล่านะคะอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีเคสตัวอย่างจากต่างประเทศที่เขามีวิธีการบริหารนะคะนำมาปรับเปลี่ยนได้ด้วย
จากมุมมองของนักวิชาการนะครับพามาดูมุมมองนายแบงก์กันบ้างครับอย่างผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ CIMB ไทยคุณบรรลือศักดิ์ปุษสะนะครับปุษรังสีเขาก็บอกนะครับว่าการจัดประชุมครั้งนี้ไทยจะได้ประโยชน์หลายด้านครับจากการแสดงนโยบายด้านต่างๆเพื่อเป็นการดึงดูดใจนักลงทุนต่างชาติและก็เรื่องของการผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคด้วย จากมุมมองของนายแบงก์กับทางด้านนักวิชาการนะครับพาไปฟังมุมมองภาคเอกชนกันหน่อยกับการประชุม WEF on East Asia รวมไปถึงเหตุการณ์สำคัญที่คุณองซานซูจีเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยนะครับอยู่ในสายกับทางด้านของรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณธนิตโสรัตน์นะครับคุณธนิตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนๆเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับที่คุณองซานซูจีเนี่ยไปที่มหาชัยแล้วโอ้โหผู้คนไปต้อนรับเป็นจำนวนมากเลยฮะอันนี้คุณธนิตมองยังไงฮะกับการเดินทางมาของคุณองซานซูจีนะครับ
ครับ ครับ คือตอนนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้มันมองก็ได้สองแบบนะครับก็คือว่า มันเป็นโอกาสของพม่า ใช่ไหม
ครับ
ที่แสดงเห็นว่าพม่าเนี่ยเขา เปิดประเทศแล้วก็นางองซานซูจีเนี่ยก็มีอิสระ ก็สนับสนุนเนี่ยใช่ไหมให้มาในเวทีโลกใช่ไหม WEF World Economic Forum เนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นโอกาสของพม่าที่เขาแสดงบนเวทีโลกว่าเขาเนี่ยเป็นประเทศที่ประชาธิปไตยเปิดเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพรรครัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยเขาให้โอกาสเต็มที่ใช่ไหม ขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นโอกาสของประเทศไทยเหมือนกันที่นางซององซานซูจีเนี่ยเขาเป็นคนที่สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาอะไรเดียเขามีการติดตาม ก็เป็นโอกาสว่าก็จะเป็นการถ่ายทอดประเทศไทยว่าเราเนี่ยมีศักยภาพนะฮะเรามีอะไร มีความสามารถที่จะ ที่เขาจะมาลงทุนในต่างๆได้ผมคิดว่าอันนี้เป็นโอกาสของเราบนโอกาสของพม่าก็เป็นโอกาสของเราด้วยคู่กันไป
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสกับทั้งไทยด้วยแล้วก็พม่าด้วยเนี่ยนะฮะ
ใช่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 เป็นโอกาสของพม่าไปเดียวกันเนี่ยมันก็โอกาสของพม่าคือโอกาสของไทยเนื่องจากเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ติดต่อกันใช่ไหม
ฮะ
แล้วบนเวทีของเราที่เป็น World Economic Forum เนี่ยมันเป็นเวทีของเรา
อืม
นะฮะผมก็มองว่าอันนี้เนี่ยเราต้องใช้เป็นโอกาสนะครับแล้วก็เรื่องพม่าเนี่ยเราก็เป็นประเทศที่ support เข้ามานานมีการที่มีโอกาสที่การลงทุนของเราเนี่ยจะไปลงทุนในพม่าทั้งเกษตรอุตสาหกรรมบริการเพราะว่าเป็นประเทศเดียวในที่เรามีถนนมีอะไรใกล้ชิดก็ตรงกับการประชุม World Economic Forum ที่เขาพูดกันในเรื่องของ Region Future Connectivity คือการเชื่อมโยงอนาคตในภูมิภาคใช่ไหม
ครับ
ไทยเราก็เหมือนกับคล้ายๆประกาศตัวเราเองว่าฉันนี่แหละจะเป็นอะไรเป็นศูนย์กลางใช่ไหม
อืมอืม
ศูนย์กลาง โลจิสติกส์ศูนย์กลางการผลิตของภูมิภาค นะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็นางซูจีเนี่ยก็มาช่วยตอกย้ำว่าพม่าเนี่ยเขาเปิดโอกาสแล้วก็รู้สึกจะเป็นเวทีแรกที่แกมาเปิดตัวด้วยซ้ำไป
ค่ะในขณะที่โอกาสที่มีเพิ่มขึ้นของไทยในตอนนี้จากเวทีการประชุมแห่งนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าบรรยากาศทางการเมืองของไทยก็ร้อนแรงขึ้นอันนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นหรือว่าเป็นความที่น่ากังวลไหมคะ
คือในประเทศตะวันตกเนี่ยหรือหลายๆประเทศเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้วว่าไอ้เรื่องความคิดเห็นแตกต่างเนี่ยมีได้ นะครับทางบวกก็คือว่ารัฐบาลเราก็ปล่อยให้มีเสรีจะออกกฎหมายอะไรต่างๆเข้ามาก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยมาออกแสดงความคิดเห็นอันนี้ผมมองเป็นบวกนะฮะมองเป็นบวกในเวทีอย่างเงี้ยคือไม่แปลกคนเขาจัดงานที่ไหนในโลกคนก็มาประท้วงกันเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราเองก็อย่าไปขึ้นเขาให้เวทีเราแล้วนะอย่าไปหกล้มบนเวทีคืออย่าให้มันมีเรื่องอะไรที่อะไรมันเกินเลยนะอันนี้ผมต้องใช้ศัพท์นี้อันนี้เนี่ยมันจะเป็นลบอย่างมันจะเป็นนกาทีฟหมายว่าจะเป็นจุดลบของเราอย่างโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงก็สื่อออกทั้งโลกเลยอ่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแค่แสดงความคิดเห็นกันตามปกติอยู่ในกรอบของกฎหมายอันนี้สบายใจหายห่วงได้
เป็นบวกด้วยซ้ำไปก็ถือว่ารัฐบาลเราโอเพนนะ
เป็นบวกด้วย
ค่ะ
ฮะ
คือเสรีนะคะ
ใช่ไหมฮะเป็นการเปิดแต่ถ้ามีอะไรก็เหมือนกับเขามีเวทีให้คุณขึ้นไปอ่ะแต่คุณไปหกล้มบนเวทีอันนี้ก็จบแล้ว
ค่ะ
ครับทางด้านของคุณธนิตเนี่ยคาดหวังยังไงบ้างกับการประชุม World Economic Forum ครั้งนี้ฮะที่ไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยครับ
หนึ่งก็คือเป็นการแสดงวิสัยทัศน์นะเป็นการแสดงเป็นเวทีของไทยเลยงานนี้ต้องใช้เวทีเป็นเวทีของไทยเขาก็พูดความเสี่ยงใหญ่ๆไว้หลายหลายเรื่องที่เขาพูดกันนะฮะเรื่องอันแรกนี่ก็เป็นเรื่องความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกใช่ไหมอันนี้ก็เป็นโอกาสว่าประเทศไทยเราเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงของภูมิภาคเนี่ยก็จะขับเคลื่อน นะก็จะสามารถขับเคลื่อน นะครับ ก็จะสามารถขับเคลื่อนอะไรเดียเศรษฐกิจโลกบนความเป็นอาเซียนนะอาเซียนมันมีจีนด้วยใช่ไหมก็จะเป็นขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกใช่ไหม
อืม ครับ
อันที่สองก็พูดถึงเรื่องความเสี่ยงภัยธรรมชาติ ใช่ไหมงวดนี้ก็พูดถึงความเสี่ยงภัยธรรมชาติด้วยปีที่แล้วเราก็มีภัยธรรมชาติญี่ปุ่นก็มีสึนามิเราก็เป็นโอกาสเป็นเวทีที่บอกว่าเราปิดกั้นในเรื่องน้ำท่วมนะงวดนี้เราแก้ไขปัญหา
อืม
ยังไงไปแล้วเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ
เราจะถ้าน้ำจะมาใหม่เนี่ยเราจะมีปัญหาสร้างความเชื่อถือเขาได้อย่างไรอันนี้มันจะทำให้มีการลงทุนมันกลับมาคือเราไม่ต้องไปเสียค่าโฆษณาหรือไปโรดโชว์เลยเพราะงานนี้สื่อทั้งโลกเนี่ยเขาก็ออกไปใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยมันพูดถึงเรื่องการเป็นศูนย์กลางเขาพูดกันเรื่องการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคในอนาคตซึ่งเราก็ต้องใช้เวทีนี้แหละว่าเรามีไอ้เส้นทางหลายเส้นรัฐบาลลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางคู่ นะถนนลงทวายอะไรต่างๆเปิดชายแดนกันมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่า เราได้เยอะนะฮะ
ค่ะ เรื่องที่ภาคเอกชนหวังว่าจะเห็นความคืบหน้ามากที่สุดนี้จะเป็นเรื่องอะไรคะ
เรื่อง ที่เราอยากเห็นในเวทีนี้ก็คือว่าการ หลังจากจบประชุมมากกว่าไอ้ข้อสรุปออกมาแล้วเนี่ยนะเราจะสานต่อยังไงเรื่องความเป็นอะไรนะเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมโยงนะฮะที่เรา future connectivity ในภูมิภาคนี้ นะครับเราก็ต้องรัฐบาลก็ต้องเป็นการอะไรไปยุกชายนะแผนงานต่างๆที่วางไว้เนี่ยก็ขอให้ทำนะแต่ว่าทำบนที่ว่ามันเชื่อมเป็น
ค่ะ
connectivity ได้หรือไม่คราวนี้คำว่า connectivity เนี่ยการประชุม WEF ครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องเฉพาะโลจิสติกส์มันเรื่องการศึกษา
ครับ
เรื่องของการค้าเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้เราก็จะต้อง รัฐบาลเองก็ต้องจัดทำแผน นะมียุทธศาสตร์ไปให้ถึงให้ได้
อืมอืม
นะครับ
ครับ
และเรื่องของพม่าอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็นการเชื่อมไปสู่อินเดีย นะเราก็ต้องอยากให้เห็นว่าเราเนี่ยจะเป็นศูนย์การเงินศูนย์การผลิตนะศูนย์การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อะไรต่างๆได้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นโอกาสของเรานะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณคุณธนิตมากนะครับ
ค่ะ
ครับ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 
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ผลสรุปของการหารือในเวทีนี้คงจะต้องจับตาดูให้ดีสำหรับการประชุม
ครับ
3 วันเต็มๆนี้นะคะ แต่ว่า
อืม
สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของแผนที่จะต้องผลักดันนะคะ ยุทธศาสตร์หลังจากนี้เนี่ยให้ไปถึงจุดเป้าหมายให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญกว่านะ เพราะว่านั่นจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสำหรับประเทศไทยด้วยนะคะ
เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่มีการประชุม WEF เนี่ยนะครับก็จะนำมาสู่รูปธรรมในทางปฏิบัติทั้งนั้นเลยนะครับพักกันก่อนครู่นึงครับช่วงหน้ากลับมาเกาะติดตลาดหุ้นไทยกันหน่อยเมื่อวานนี้ rebound ขึ้นมาได้แรงดูซิว่าจะทรงตัวเหนือ 1,150 จุดได้หรือไม่ติดตามช่วงหน้าครับ